ชาวเวียดนามตาสว่างเมื่อเห็นกรุงเทพ เพราะมีแต่ชาวเวียดนามที่ไม่เคยมากรุงเทพที่คิดว่าเวียดนามจะแซงหน้าประเทศไทย กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ GDP เวียดนามปี 2022 โตเร็วสุดในรอบ 25 ปี เมื่อชาวเวียดนามบางคนที่ยังไม่เคยเดินทางมาที่ประเทศไทยคิดว่า อีกไม่กี่ปีพวกเขาจะแซงหน้าประเทศไทย เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาประเทศเวียดนามมี GDP เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเศรษฐกิจเวียดนามเติบโตอยู่ที่ 8.02% เมื่อปี 2022 นับเป็นอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจรายปีที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วที่สุด นับตั้งแต่ปี 1997 อันมีผลมาจากยอดการค้าปลีกในประเทศ และการส่งออกที่แข็งแกร่ง ทำให้ชาวเวียดนามบางคนส่วนที่ไม่เคยมาเห็นความเจริญของกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทย ต่างมั่นใจว่าเวียดนามจะแซงหน้าประเทศไทยในไม่ช้า โดยเศรษฐกิจของเวียดนามขยายตัวอย่างรวดเร็วในปีนี้ แม้จะมีความกังวลจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยของโลก และผลกระทบที่มีต่อภาคการส่งออกของเวียดนาม ซึ่งเป็นประเทศผู้ผลิตรายใหญ่ให้สินค้าแบรนด์ดังระดับโลกตั้งแต่สิ่งทอ รองเท้า ไปจนถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ส่วนแนวโน้มเศรษฐกิจของไทยในปี 2566 คาดว่าจะขยายตัวประมาณ 3% ถึง 4% โดยมีแรงสนับสนุนจากการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยว การขยายตัวต่อเนื่องของอุปสงค์ในประเทศ ทั้งการบริโภคและการลงทุน รวมทั้งการขยายตัวของการผลิตภาคการเกษตร แต่สำหรับชาวเวียดนามที่เคยเดินทางมาที่ประเทศไทย ต่างก็เข้าใจว่าการที่ประเทศของพวกเขาจะแซงหน้าไทยนั้นเป็นเรื่องยาก เพราะถึงขนาดเศรษฐกิจไทยจะเติบโตช้า แต่ด้วยฐานเศรษฐกิจของประเทศไทยมีขนาดใหญ่กว่าเวียดนามมาก จึงทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจมีการขยับค่อนข้างน้อย และชาวเวียดนามที่เคยเดินทางมาที่กรุงเทพมหานคร ต่างก็ทึ่งกับความเจริญของกรุงเทพ ในขณะที่ชาวเวียดนามที่ยังไม่เคยเดินทางมาที่ประเทศไทย ต่างก็มั่นใจว่าประเทศของพวกเขาจะเจริญกว่าไทยในไม่ช้า และก็มีชาวเวียดนามที่เคยเดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ กล่าวว่า หลายปีติดต่อกันที่เวียดนามโตเร็ว และโตเร็วพอที่จะนำหน้าประเทศไทย ซึ่งโตในระดับที่สูงมากๆ จึงเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่เราก็ลืมคิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อน พวกเขาเคยผ่านมาแล้ว ในช่วงที่ต่างชาติเข้ามาลงทุนในยุคแรกๆ ที่เข้ามาตั้งโรงงานผลิตในประเทศ เหมือนกับว่าเวียดนามเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับประเทศไทยเท่านั้น แต่การที่เวียดนามจะแซงหน้าประเทศไทยในระยะอันใกล้ แสดงว่าคุณยังไม่เคยมาที่ประเทศไทยสักครั้ง อย่างน้อยก็ลองไปที่กรุงเทพมหานครดู แล้วคุณจะพบว่าไม่มีเมืองไหนในเวียดนามจะเข้าใกล้กับกรุงเทพของประเทศไทยได้เลย แม้ว่าเวียดนามจะเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังไม่มีเมืองไหนที่ใกล้เคียงกับกรุงเทพในยุคปัจจุบัน เราเป็นเหมือนกรุงเทพที่ย้อนไปเมื่อ 30 ปีที่แล้ว มันแสดงให้เห็นว่าเวียดนามตัวเมืองของเรายังต้องใช้เวลาอีกมาก ในการพัฒนาอีกยาวไกล หรือไม่ก็ต้องกินเวลาอีกหนึ่งชั่วอายุคน กว่าเมืองฮานอยและไซ่ง่อนจะพัฒนาได้เท่ากรุงเทพในยุคปัจจุบัน สิ่งที่ฉันได้พบเจอในกรุงเทพ เมืองที่มีการพัฒนามากที่สุดในประเทศไทย พวกเขาทำได้ดีกว่าเวียดนามมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า การพัฒนามันต้องขึ้นอยู่กับภาครัฐ ภาคเอกชนในประเทศ และเงินลงทุนจากต่างประเทศ ประกอบกับไทยเรามีภาครัฐลงทุนโครงสร้างพื้นฐานไปมาก การลงทุนของญี่ปุ่นตั้งแต่อดีตทำให้ไทยเติบโตก็จริง แต่ภาคเอกชนไทยก็เติบโตเช่นกัน หลายบริษัทติดระดับโลก ในขณะเดียวกันที่เวียดนามพึ่งพาแต่การลงทุนจากต่างชาติ บริษัทเอกชนขนาดใหญ่มีน้อย แม้กระทั่งธุรกิจหลักในเวียดนามหลายแห่งถูกเอกชนไทยซื้อกิจการไปแล้ว สะท้อนให้เห็นถึงความเข้มแข็งของภาคเอกชน ล่าสุดเจอปัญหาฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์ และไฟฟ้าดับจากโครงสร้างพื้นฐานที่โตไม่ทัน เวียดนามมีจุดเด่นแค่เรื่องคนวัยทำงานที่มีจำนวนมาก ส่วนเรื่องเมืองรองที่หวังว่าจะพัฒนาได้มากกว่าประเทศไทย แต่เขาคงไม่รู้ว่าจังหวัดใหญ่ๆของไทยมีแผนจะสร้างรถไฟฟ้ามาหลายปีแล้ว หากภาครัฐดันต่ออาจจะสร้างได้ในอีกไม่กี่ปี ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เวียดนามมีเพียงตึกสูงๆที่สามารถดึงความสนใจในด้านความเจริญได้บ้าง แต่ผมเดินทางไปที่กรุงเทพอยู่บ่อยครั้ง พบว่าเมืองไทยมีการเดินทางที่สะดวกจริง และค่อนข้างทิ้งห่างเมืองของเราไปหลายเท่าเลย แค่เรื่องของรถไฟฟ้าในเวียดนามสายแรก เราต้องใช้เวลาในการสร้างมานานมาก ต้องอย่าลืมนึกถึงความเป็นจริงด้วย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ร่วม 10 ปีมานี้ไทยพัฒนาหลายด้านมากๆ ผู้คนสะดวกสบายในระบบขนส่ง ทางบก ทางน้ำ ทางราง ระบบการเงินควบคุมได้รัดกุมมากกว่าเดิม มีการรั่วไหลน้อย ทำให้เงินที่ใช้พัฒนาประเทศพัฒนาได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย การจับจ่ายใช้สอยผ่านระบบอินเทอร์เน็ตที่แรงสัญญาณดี จับจ่ายโดยไม่ใช้เงินสด ส่งสินค้าโดยไม่ต้องเดินไปซื้อ ทำให้ใช้ชีวิตง่ายขึ้น เกือบ 10 ปีแล้วที่ประเทศไทยพัฒนาไปมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า อย่าประมาทเมืองไทย แต่ก็อย่ามองข้ามขีดความสามารถของเวียดนามเกินไป คุณรู้ไหมว่าตลาดแรงงานของเวียดนามเองก็กำลังเติบโต ในอีกแง่หนึ่งหมายความว่า คนหนุ่มสาวในตอนนี้ พวกเขาจะเป็นคนที่มีกำลังซื้อในอนาคตได้ และอย่าลืมว่าเรามีคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ในจำนวนที่มากกว่าประเทศไทย ผมอยากให้คุณรอชมผลลัพธ์ มันอาจจะดีกว่าที่คิด และก็สามารถเท่าทันไทยได้อย่างรวดเร็ว อย่าลืมจุดแข็งด้านประชากรที่เวียดนามมีเยอะกว่าประเทศไทย และคนทำงานที่มีจำนวนมากกว่าประเทศไทย สำหรับผมมองว่าสุดท้ายแล้ว GDP ของเวียดนามจะสามารถแซงหน้าประเทศไทยได้ เพราะประชากรของเวียดนามมีจำนวนที่เยอะกว่าประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ตอนนี้หรืออนาคตจำนวนคนจำนวนแรงงานไม่สำคัญแล้ว ทุกวันนี้ AI ทำงานแทนคนได้มากมายมหาศาล ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า เวียดนามก้าวตามไทย และไทยก็ก้าวไปข้างหน้าตลอดเวลาเช่นกัน นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับก็คิดว่าเวียดนามจะแซงประเทศไทยในระยะอันใกล้นี้เป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะไม่ใช่แค่เวียดนามที่จะพัฒนาไปข้างหน้า แต่ไทยเองก็พัฒนาเหมือนกัน แต่ก็อย่าประมาทเวียดนามมาก เพราะสักวันหนึ่งถ้าพวกเขายังคงพัฒนาได้อย่างรวดเร็วแบบนี้อยู่ตลอด ก็อาจสามารถแซงประเทศไทยได้สักวันหนึ่ง และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ